วิชาพระพุทธศาสนา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่องที่ หก การเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนาในทวีปยุโรป ประเทศฝรั่งเศส ประเทศรัสเซีย และประเทศเนเธอร์แลนด์ เจริญพร นักเรียนชั้นม สาม ทุกคนที่ก็ มาดู คลิป เนื้อหาการสอนย้อนหลัง เพราะว่าอันนี้พระอาจารย์ก็ขอพูดหน่อยแล้วกันว่า มีปัญหากับ การอัปโหลด คลิปวิดีโอลงบน YouTube นะ เพราะว่าเสียงโดน ทำให้เบาลงไม่ทราบเป็นที่อะไร คืออัดคลิปเสร็จเปิดฟังในเครื่อง เสียงดังปกตินะ แต่พอ อัปโหลดลง YouTube แล้วเสียงหายเสียงเบาลง อันนี้ก็เป็น live stream ที่ทดลอง stream แบบสดดู เผื่อว่าจะแก้ไขคุณภาพของเสียงได้ ก่อนอื่นพระอาจารย์ก็พูดถึงงานก่อน งานที่พระอาจารย์ให้ทำเป็นแบบฝึกหัดเนี่ย คือไม่เยอะนะ พระอาจารย์จะถามแค่ข้อเดียวต่อหนึ่งหนึ่งครั้ง อาทิตย์หนึ่งก็มีแค่ข้อเดียว และคำถามส่วนใหญ่ของพระอาจารย์ก็จะเป็นคำถามแนวแบบว่าให้ใช้ความคิด ให้นักเรียนคิดว่าเห็นด้วยกับประเด็นนี้ไหม หรือว่า ชอบเรื่องราวแบบนี้หรือเปล่า จะตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือชอบหรือไม่ชอบเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ปรากฏในเนื้อหาก็ได้ นะเป็นความคิดอิสระ นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องไปลอกคำตอบยาวๆมาจากในเนื้อหาเพื่อมาตอบ อันนั้นมันเสียเวลา และแถมมันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่ค่อยจะได้ประโยชน์อะไรด้วย ถ้าเกิดว่านักเรียนไป copy หรือว่าไปลอก คำตอบยาวๆมา อ่ะเข้าเนื้อหาก่อน อาจารย์ก็จะ บรรยายไปเท่าที่จะ นึกได้ก็แล้วกันนะ ประเทศแรกก็คือประเทศฝรั่งเศสนะ หรือภาษาภาษาที่ เราอาจจะเข้าใจกันก็คือ France F R A N C E France ฝรั่งเศส ประเทศนี้ก็มี signature หรือว่าสัญลักษณ์ประเทศก็คือตัวตัวนี้คือหอหอไอเฟลนะ ธงชาติของประเทศฝรั่งเศสก็คือธงชาติ สีน้ำเงินขาวแดงตรงนี้ ด้านขวาก็เป็นตราประจำแผ่นดินของประเทศฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสอยู่ตรง บริเวณนี้ของของโลกอ่ะ บนแผนที่โลกก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นแผนที่ประเทศเขา เมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศสก็คือเมืองปารีสนะ เมืองปารีส สถานที่สำคัญก็ตัวนี้เลยหอไอเฟล หอไอเฟลก็เป็นหอคอยโครงโครงสร้างเหล็กนะ ที่ตั้งอยู่บน ชองเดอมาบริเวณแม่น้ำแซน ในกรุงปารีสนั่นแหละ ก็ออกแบบ โดยสถาปนิกที่ชื่อว่า กุสตาฟไอเฟลนะ หอไอเฟลนี่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของงานแสดงสินค้าโลกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า อ่ะคร่าวๆก็แล้วกัน อันที่สองคือ Arc de Triomphe de l'Étoile หรือประตูชัยฝรั่งเศสนะ ก็เป็นสถานที่ ที่ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการสดุดีวีรชนทหารกล้าที่ได้ร่วมรบเพื่อประเทศฝรั่งเศสนะ สถานที่พวกนี้ก็เป็นสถานที่ที่ให้นักเรียนพอรู้จักคร่าวๆนะว่า ประเทศที่กำลังพูดถึงอยู่เนี่ย เป็นประเทศแบบไหนยังไงนะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเนื้อหาอะไร ละเอียดมากเท่าไหร่นะ อ่ะอันสถานที่สุดท้ายที่ นำเสนอมาก็คือ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์หรือว่า Musée du Louvre นะ อันนี้เคยปรากฏในภาพยนตร์เรื่อง Edge of the เอ่อ Edge of Edge of Tomorrow ถ้าใครเคยดูก็จะจำตัวพีระมิดที่ ตั้ง เด่นเด่นสง่าอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นี้นะ จุดเริ่มต้นของ ศาสนาพุทธในประเทศฝรั่งเศสก็เริ่มต้นโดยนางสาวคอนสแตนต์ ลอนสเบอรี่นะ พอดีพระอาจารย์พยายามหาภาพของ นางสาวคอนสแตนต์ ลอนสเบอรี่แล้วหาไม่เจอนะ พยายามหาแล้วก็หาไม่เจอ ก็เอาเป็นข้อความแล้วกันให้ให้พอรู้เป็นย่อๆสรุปไปย่อๆแล้วกัน ก็กลุ่มที่นำโดยนางสาวคอนสแตนต์ ลอนสเบอรี่เนี่ยก็ได้ตั้งพุทธสมาคม ภายใต้ชื่อเลชามิดูบูดิสเม ขึ้นในกรุงปารีส เพื่อเป็นศูนย์รวมการศึกษาและก็การปฏิบัติธรรม ตามหลักคำสอนของ พระพุทธศาสนานิกายแบบเถรวาทนะ อันนี้ก็คือพุทธสมาคมเลซามิดูบูดิสเม เห็นภาพแล้วนักเรียนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าพระอาจารย์ นี่เป็นพุทธสมาคมจริงๆหรือ อ่ะอันนี้พระอาจารย์เอาภาพตอน search หามาให้ดู แคปภาพมาให้ดูว่าเนี่ยเขาเขียนชัดเจนเลยนะเนี่ย อ่า Paris Les Amis du Les Amis du นั่นแหละ Buddhisme มีเลขที่บอกอย่างชัดเจนเลยนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่พระอาจารย์พยายามหาภาพประกอบมาให้ได้นะ บางส่วนที่หาไม่ได้จริงๆก็ละละเว้นเอาไว้แล้วกัน แล้วก็ชาวพุทธใน ฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีการจัดแสดงธรรม ปฏิบัติธรรม ปาฐกถาธรรม ออกวารสาร ตลอดจนนิมนต์พระสงฆ์จากไทย จากพม่าจากลาวเนี่ยไปแสดงธรรมแล้วก็ฝึกอบรม วิปัสสนานะ อันนี้เป็นภาพจาก International Buddhist Center in France ต่อไปก็เป็นวัดไทยใน ฝรั่งเศส วัดแรกเลยก็คือวัดธรรมประทีปอยู่ที่กรุงปารีสนะ นี่คืออาคารศิลปะ หรือว่า สถาปัตยกรรมของ ฝรั่งฝรั่งเศสเขา พอมาเป็นวัดก็ ประดิษฐานตั้งพระพุทธรูปให้ดูเป็นวัดนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพที่พระอาจารย์แคปมาจาก หน้าเว็บของเขา เห็นไหมว่าเขาจะมีเรื่องราวบอกอยู่เนี่ยจุดเริ่มต้นของวัดธรรมประทีป เริ่มต้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือว่าคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยการนำของพระมหาเกรียงไกรนะ ธีระสิโกเนี่ย ถ้าใครสนใจประวัติของวัดไทยในต่างประเทศก็ลองไปหาอ่านดู อีกวัดอีกวัดหนึ่งก็คือวัดศรีมงคลเมืองซาบูกเนี่ยพระอาจารย์หาภาพของวัดศรีมงคลไม่เจอนะ เจอแต่ภาพนี้วัดพุทธสตราบูกนะ นี่ก็พระอาจารย์ก็แคปภาพมาจากหน้าเว็บไซต์ของทางวัดเขาเลยเขาเลย นะเนื้อหาของประเทศฝรั่งเศสก็มีมีไม่เยอะมีเท่านี้นะ ต่อไปก็เป็นประเทศรัสเซียนะ รัสเซียก็ เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เราอาจจะคุ้นคุ้นหรือว่าได้ยินคำพูดติดปากบ่อยๆจาก หลายที่อย่างคำว่าโหดสัตว์รัสเซียใช่ไหมจริงประเทศนี้มีเรื่องโหดๆเยอะนะ แต่ว่าพระอาจารย์คงไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรพวกนั้นนะ ใครสนใจก็ลองไปหาดูแล้วกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าโหดสัตว์รัสเซียนะ ภาพซ้ายคือธงชาติของ ประเทศรัสเซีย เป็น แถบสีขาวน้ำเงินแดง ด้านขวาก็เป็นตราประจำแผ่นดินของประเทศรัสเซีย ถ้าใครทราบว่าตรานี้ใช้ทำอะไรยังไงก็ บอกพระอาจารย์ด้วยแล้วกันว่าใช้ทำอะไรนะหรือว่าเป็นตรา อันนี้หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ตรานี้ก็บอกด้วยแล้วกัน อันนี้คือตำแหน่งของประเทศรัสเซียบนแผนที่โลกนะ นะ ด้านด้านบนนะอากาศหนาวนะ แล้วก็อันนี้เป็นภาพแผนที่ของประเทศรัสเซีย เมืองหลวงอยู่นี้เมืองหลวงอยู่ที่ที่ดาวดาวจะเป็นรูปดาวนี่คือมอสโก เนี่ยเมืองหลวงเขาเป็นชื่อเมืองว่ามอสโก สถานที่สำคัญก็พูดคร่าวๆย่อๆแล้วกัน นี่ก็คือมหาวิหารเซนต์บาซิล หรือว่าเซนต์บาซิลคาทีดรัล สร้างในสมัยของพระเจ้าชาอีวาที่สี่แห่งรัสเซีย หรือได้รับสมญานามอีกอย่างหนึ่งว่า ชาอีวาจอมโหด สร้างขึ้นเพื่อฉลองชัยชนะเหนือพวกมองโกที่กรีธาทัพมาที่เมืองคาซาน ย่อๆแล้วกัน สถาปนิกที่สร้าง มหาวิหารนี้ก็คือ ปอสติกยาคอบเลบนะปอสติกยาคอบเลบ ด้วยความที่สถาปนิก สร้างสรรค์ผลงานได้งดงามเช่นนี้เนี่ย ก็มีเรื่องเล่าว่า พระเจ้าชาอีวาที่สี่เนี่ยทรงพอพระทัยในความงามของมหาวิหารแห่งนี้มาก จึงได้ปูนบำเหน็จแก่สถาปนิกผู้ออกแบบด้วยการควักลูกตาทั้งสองออก เพื่อไม่ให้สถาปนิกเนี่ย ไปสร้างสิ่งที่สวยงามกว่านี้ที่อื่นอีก การกระทำของพระเจ้าชาอีวาก็จึงเป็นที่มาของสมญานามว่าอีวาผู้โหดร้ายนะ อ่ะอีกที่หนึ่งก็คือทะเลสาบไบคาน เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกที่สุดในโลกนะ ความลึกที่สุดจุดที่ลึกที่สุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เมตร สถานที่นี้ก็ได้ถูกลงทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่สุดท้ายก็คือโบสถ์แห่งหยดเลือดนะ Savor on the Spilled Blood โบสถ์นี้สร้างเป็นเกียรติแก่พระเจ้าชาอเล็กซานอเล็กซานเดอร์ที่สอง พระเจ้าชาอเล็กซานเดอร์ที่สอง เป็นผู้ที่ประกาศเลิกทาสด้วยความหวังดี แต่ปรากฏว่าประชาชนชาวรัสเซียไม่เข้าใจนะ เพราะว่าหลังเลิกทาสแล้วมี กลุ่มชาวนาที่มีความเป็นอยู่ยากจนลง ก็ทำให้ชาวนารวมตัวกันวางแผนปลงพระชนม์ โบสถ์นี้ก็สร้างทับบนคราบเลือดของของท่าน ของพระเจ้าชาอเล็กซานเดอร์ที่สองของรัสเซียนะ นี่ก็เป็นสถานที่คร่าวๆแล้วกันพอให้นักเรียนรู้และเข้าใจว่า ว่าประเทศรัสเซียเป็นแบบนี้นะ มีสถานที่แบบนี้มีเรื่องราวอะไรต่างๆนะ ศาสนาพุทธ เข้าสู่สหภาพโซเวียตในอดีต ตั้งแต่เมื่อครั้งตกอยู่ภายใต้การปกครองของมองโก ซึ่งนำโดยพระเจ้าพระจักรพรรดิเจงกิสข่านในปีหนึ่งคริสต์ศักราชไม่ใช่ในปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก อันนี้เป็นเนื้อหาจากในหนังสือเรียนนะ ซึ่งเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่ ผิดนะ เป็นเนื้อหาที่ไม่ถูกต้อง มาดูข้อเท็จจริงก่อน เจงกิสข่านเนี่ยมีอายุตั้งแต่ช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หรือปีเกิดเขาเนี่ย ประมาณเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบห้า หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง แล้วก็สิ้นพระชนม์หรือว่าเสียชีวิตตอนคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าเทียบเป็นพศคือพศ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะประมาณนี้ แล้วที่นี้หนังสือบอกว่า เดี๋ยวเทียบตรงนี้ก่อน อันนี้คือจักรวรรดิมองโก ที่เจงกิสข่านเนี่ยยึดครองตียิงดินแดนแรงต่างนานามาได้ในอดีต ประมาณปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด หรือพศ หนึ่งพันแปด ถึงพศ หนึ่งพันเก้า เนี่ย จะตรงนี้จะแสดงให้เห็นว่ามีดินแดนส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ของรัสเซียหรือว่า ในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นสหภาพโซเวียตในเวลาต่อมา ส่วนนี้คือแผนที่ของสหภาพโซเวียตนะทั้งหมด เห็นไหมว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยเกิดหลังจากเจงกิสข่านยึดครองไปนานแล้ว อันนี้คืออยู่ในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า เจงกิสข่านกับสหภาพโซเวียตอยู่คนละช่วงเวลากัน เพราะฉะนั้นข้อมูลในหนังสือที่บอกว่า เจงกิสข่าน เคยปกครองโซเวียตเนี่ยผิดนะเป็นเรื่องที่ผิด อย่างที่บอกนะว่า ศาสนาพุทธเราสอนอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องของกาลามสูตรนะอย่าพึงเชื่อตามตำรา ให้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน ว่าสิ่งที่เขาเขียนมาในตำราถูกต้องหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกต้องเราไม่จำเป็นต้องเชื่อตามตำรานะ ข้อเท็จจริงประการต่อมาก็คือชาวมองโกเลียเนี่ย นับถือศาสนาพุทธแล้วก็ลัทธิเต็งกรี หรือว่าลัทธิที่บูชาเทพ และอย่างหนึ่งชาวมองโกเลียก็ มีทุกศาสนานะไม่ว่าเป็นพุทธคริสต์อิสลามหรือลัทธิเต็งกรีเนี่ย ในชาวมองโกเลียมีหมดเลยทุกศาสนาเลย เจงกิสข่านเนี่ย ไม่ขัดขวางหรือว่ากดขี่ศาสนาอื่น แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ศาสนาพุทธเข้ามาสู่อดีตก่อนที่จะเป็นโซเวียตก็ประมาณจากเจงกิสข่านนะ แต่ว่าเจงกิสข่าน หรือว่าชาวมองโกเลียเนี่ยนับถือหลายศาสนา ไม่ได้ศาสนาใดศาสนาหนึ่ง อ่ะ เรื่องเนื้อหาก็ศาสนาพุทธเนี่ยเข้าสู่ดินแดนก่อนที่จะเป็นสหภาพโซเวียตนะ ไม่ใช่ว่าเป็นโซเวียตแล้วศาสนาพุทธเข้าไม่ใช่นะ ก็ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยมีกลุ่มบุคคลเช่น มาดามเซอร์บัสกี้และหม่อมหลวงไม่หม่อมราชวงศ์ โอเบอร์มิลเลอร์ พยายามนำพระพุทธศาสนาเข้าไปเผยแผ่ ผ่านกลุ่มปัญญาชนชาวรัสเซีย สองคนนี้พระอาจารย์พยายามหาภาพประกอบแล้วแต่ว่าหาไม่เจอนะ พยายามหารูปของสองคนนี้แล้วไม่เจอ ก็ไม่รู้จะรูปอะไรมาประกอบก็เอาเป็นข้อความแล้วกัน แล้วก็มีการก่อตั้งพุทธสมาคมที่ชื่อว่า บิบลิโอเทคาพุทธิคาขึ้น แต่ว่าการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาเนี่ยก็เป็นไปอย่างจำกัดนะ เพราะว่า โซเวียตในในยุคนี้เป็นโซเวียต โซเวียตก็เป็นแบบคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ทหาร ก็จะมี การทำพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยจะต้องอนุญาตขออนุญาตก่อน ถึงจะทำได้ อันนี้เป็นภาพของ อีวาส อีวานิอีวากิสที่ดัสซันนะดัสซันก็คือ เป็นเป็นเป็นวัดของ พุทธแบบมหายานนิกายตันตระ ก็ในยุคโซเวียตเนี่ย ที่นี่เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของชาวพุทธเพียงแห่งเดียวของในในยุคของสหภาพโซเวียตนะ ปัจจุบันเนี่ย เมื่อมีการแยกประเทศจากโซเวียตไปหลายโซเวียตล่มสลายไปแล้ว ก็ทำให้ชาวพุทธเนี่ย กระจัดกระจายอยู่ตามที่ประเทศต่างๆหลังจากแยกออกมาแล้วเช่นรัสเซียบ้าง ลิทัวเนียบ้างคาซัคสถานบ้างเป็นต้น ซึ่งโดยมากจะเป็น พระพุทธศาสนา แบบมหายานนิกายตันตระนั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาพของ ประธานาธิบดี ของรัสเซียนะวลาดิมีร์ปูติน ก็มีการเข้าพบหรือว่า เสวนากับกลุ่มพระ แบบมหายานนิกายตันตระจากทิเบตอยู่เหมือนกัน ก็มีวัดไทยในรัสเซียนะเช่นวัดอภิธรรมพุทธวิหารที่กรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก แต่พอดีพระอาจารย์หาภาพของวัดอภิธรรมพุทธวิหารไม่เจอ ก็เลยเอาภาพนี้แทนแล้วกัน อันนี้เป็นภาพของกลุ่มชาวพุทธรัสเซีย ที่เขามานั่งปฏิบัติธรรมมานั่งสวดมนต์ นั่งสมาธิอะไรต่างๆนานากัน อ่านี่ก็เป็นภาพอีกอย่างหนึ่งของชาวรัสเซียที่นับถือศาสนาพุทธนะ ประเทศสุดท้ายก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะ พูดถึงประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย เราจะเห็น signature ประจำประเทศเลยก็คือกังหันลม กับทุ่งดอกทิวลิปนะ พูดถึงเนเธอร์แลนด์ก็ต้องพูดนึกถึงสองสิ่งนี้ประมาณนี้แล้วกัน ด้านซ้ายคือธงชาติของประเทศเนเธอร์แลนด์นะ มีแถบสีแดงสีขาวและสีน้ำเงิน ส่วนด้านขวาก็เป็นตราประจำแผ่นดินของประเทศเนเธอร์แลนด์เขา อันนี้เป็นตำแหน่งที่ตั้งของประเทศเนเธอร์แลนด์บนแผนที่โลกนะ อยู่ตรงนี้ ถ้านักเรียนดูบนแท็บเล็ตหรือว่ามือถืออาจจะดู ไม่ไม่เห็นไม่ชัดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ภาพต่อมาคือแผนที่ของประเทศเนเธอร์แลนด์เขา เอ่อเมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ก็คือเมืองอัมสเตอร์ดัมนะ อัมสเตอร์ดัม พาไปดูสถานที่บางสถานที่คร่าวๆดีกว่าให้นักเรียนรู้ว่าประเทศนี้เป็นประเทศอะไรยังไงนะ นี่คือพิพิธภัณฑ์แวนโกะนะหรือว่าแวนโกะ Museum ที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์นะ ในนี้ก็จะแสดงผลงานศิลปะของแวนโกะ อ่าอันนี้คือภาพตัวอย่าง ผลงานของแวนโกะนะ ภาพซ้ายคือภาพแวนโกะที่วาดตัวเองนะวาดภาพตัวเอง ถ้านักเรียนได้ สนใจศิลปะก็อาจจะรู้จักแวนโกะอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้านักเรียนที่ไม่ได้สนใจศิลปะก็อาจจะไม่รู้ว่าแวนโกะคือใครนะ แวนโกะก็คือศิลปินนักวาดภาพในยุคเรเนซองส์นะ ภาพวาดที่เขาวาดเนี่ย เป็นภาพวาดแนว Impressionism ไม่รู้ว่าอาจารย์ออกเสียงออกถูกหรือออกออกเสียงถูกหรือเปล่านะ คือภาพนี้ถ้าไปเห็น แบบชัดๆเนี่ยจะเป็นการใช้สีแบบเม็ดสีเลยเป็นเนื้อสีเป็นฮิ้วเลย แล้วให้ตาของเราเนี่ยผสมสีด้วยตาของเราเอง เป็น ภาพที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งในศิลปะยุคนั้นก็แล้วกัน อีกที่หนึ่งก็คือหมู่บ้านกังหันลมโบราณ คือในเนเธอร์แลนด์ก็จะมีหมู่บ้านที่อนุรักษ์ ศิลปะหรือว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นเอาไว้อยู่ เช่นเนี่ยเขาก็จะมีกังหันลมโบราณอยู่ ในสมัยก่อนกังหันลมก็จะใช้ในการอะไรนะสีข้าวใช่ไหม หรือว่ามีกลไกอะไรในนี้บางอย่างที่ทำให้ สามารถบดอาหารหรือว่า ทำอะไรหลายอย่างได้ และเขาก็นิยมปลูกดอกทิวลิปเป็นสินค้าหลักของประเทศด้วย นี่คือทุ่งดอกทิวลิปนะ ซึ่งถ้านักเรียนมีโอกาสได้ไปเที่ยวเนเธอร์แลนด์ในอนาคต ก็จะได้ชมทุ่งดอกทิวลิปที่สวยงามแบบนี้ก็แล้วกัน นะอันนี้ก็พูดถึงประเทศเนเธอร์แลนด์คร่าวๆก็ พอให้นักเรียนรู้ให้เข้าใจว่าประเทศนี้คืออะไรยังไงก็พอแล้วเนาะ อ่ะเรื่องราวของพระพุทธศาสนาเข้าสู่เนเธอร์แลนด์ทางการค้า โดยพ่อค้าชาวดัชแล้วก็ชาวพื้นเมืองจากประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ศรีลังกาเนี่ย ที่เข้าไปศึกษาใน กรุงอัมสเตอร์ดัม แต่ว่าในยุคแรกเนี่ยคนที่สนใจศึกษามีน้อย จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบลง ชาวพุทธในกรุงเฮกก็ได้ฟื้นฟูชมรมชาวพุทธขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางกิจกรรมของชาวพุทธในเนเธอร์แลนด์ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยแปด ได้มีการก่อตั้งกลุ่มพุทธศาสตร์ศึกษาในกรุงเฮกขึ้นมา และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็ได้มีการจัดตั้งพุทธสมาคมแห่งใหม่ขึ้น โดยความอนุเคราะห์ของสถานทูตไทยในกรุงเฮก อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของ พุทธศาสนิกชนหรือว่าชาวพุทธในเนเธอร์แลนด์นะ ก็จะมีการนับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน อันนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม เมตตาวิหารนะ ภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า Buddhist Meditation Centre เมตตาวิหารานะ Centre Meditation เนี่ยหมายถึงการปฏิบัติธรรม เช่นการนั่งสมาธิหรือการภาวนา ประมาณนี้ก็แล้วกัน ในเนเธอร์แลนด์ก็มีวัดไทยเหมือนกัน เช่นวัดพุทธารามนะในเนเธอร์แลนด์นะเนี่ย อันนี้ภาพพระอาจารย์ save มาจาก เฟซบุ๊กของ วัดพุทธารามเนเธอร์แลนด์นะ ภาพมันความละเอียดได้แค่นี้นะ ต่อมาคือวัดพุทธวิหาร อยู่ที่อัมสเตอร์ดัม ใน เนเธอร์แลนด์เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างแล้วก็ประวัติ คร่าวๆแล้วกัน การเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนาในประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ย ก็ดำเนินไปคล้ายคลึงกัน โดยอาศัยองค์กรทางพระพุทธศาสนาที่ชาวพุทธร่วมมือกันก่อตั้งขึ้น และมีพระสงฆ์จากทวีปเอเชียเช่นเมียนมา ไทย ศรีลังกา ญี่ปุ่น ทิเบต เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ แม้ภาพรวมเนี่ยจะยังไม่ได้รับการประดิษฐานอย่างมั่นคงก็ตาม แต่ว่าหลักคำสอนที่เป็นสากล และท้าทายต่อการทดสอบ ท้าทายต่อการพิสูจน์ มีเหตุมีผล รวมถึงสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้ชาวยุโรปหันมาสนใจศึกษาพระพุทธศาสนามากขึ้น สถาบันการศึกษาหลายแห่งเนี่ยได้บรรจุวิชาพระพุทธศาสนา ไว้ในหลักสูตร รวมทั้งก่อตั้งสถาบันเฉพาะทาง เช่น ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษาในมหาลัยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเป็นต้น อันนี้ก็เป็นภาพของหนังสือเรียน หนังสือแบบเรียนหรือว่าหนังสือ Dictionary เนี่ย อันนี้ก่อนภาพซ้ายคือ Oxford Centre of Buddhist Study เนี่ย ก็ศูนย์กลางการเรียนรู้พระพุทธศาสนา ภาพขวานี่คือ Dictionary of Buddhism ก็คือพจนานุกรม ของชาวพุทธ นี่คือภาพตัวอย่างของการศึกษาพระพุทธศาสนาในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด อันนี้อันนี้พระอาจารย์แคปภาพมาจากในเว็บไซต์นะ Oxford Buddhist Centre Buddhism and Meditation in Oxford นะ ก็เป็นศูนย์รวมศูนย์กลางในการปฏิบัติธรรม ก็มีการสอนนั่งสมาธิสอนการทำวิปัสสนากรรมฐานอะไรต่างๆนานาสำหรับเนื้อหาของวิชาพระพุทธศาสนา ม สาม ในครั้งที่หกครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้ จบเนื้อหาเรื่องที่หก การเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนาในทวีปยุโรป ประเทศฝรั่งเศส ประเทศรัสเซีย และประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็เจริญพรนักเรียนที่เข้ามารับชม